ครับมีอะไรจะบอกแฟนๆหรือบอกอะไรผมไหมฮะ
ก็เฮ้ย แม่
เรานอกสคริปต์ก่อนทำไมอ่ะ
บอกไปแล้วก่อนขึ้นมา
โอเคฮะ
บอกว่า มันจะเป็นอะไรที่สนุกมากแล้วก็อยู่ในความทรงจำคุณตลอดไปนะครับเพราะฉะนั้นทำบนเวทีให้เต็มที่แล้วก็ทุกคนที่อยู่ในนี้ ช่วยน้องผมด้วยนะครับช่วยมีความสุขในทุกๆโชว์นะครับ มาทำให้วันนี้มันเป็นวันที่สวยงามกันขอบคุณฝากด้วยนะครับฝากANKNOWNAด้วย ไปเดี๋ยวไปสนุกกันกับโชว์ต่อไปเลยฮะ
ลองใหม่ดูไหมล่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย
สนุกแล้วอย่างไง ไปดีกว่าไปดีกว่า
ดีแล้วถือว่าได้พักเสียงครับ มีใคร
ผมว่าคุณน่ะ alright มัน love at first sight เจอเธอแล้วมันโดนใจ Baby look at you ไม่จำเป็นจะต้องไปมองใครอยู่ด้วยกันนะ all night ผมว่าคุณน่ะ alright พร้อมจะเป็นเหมือนซูเปอร์ฮีโร่ผมเพราะมัน all night
เสียงมีแค่นี้เองเหรอ
เธอเดินเข้ามาวนอยู่ในใจฉัน ใจไม่ไหวในวันที่เธอได้ส่งยิ้มให้กัน พูดออกไป เลยได้ไหมมันเกินกว่าใจจะทนได้ไหวให้เธอรับฟัง โอ้โห
เสียงมีแค่นี้เองเหรอ